ามรอยพระบาท ตามรอยพระบาท ทูลกระหม่อมอาจารย์เพื่อการศึกษา
สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์ในประเทศครับ ประจำวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วันนี้ครับเรามีผู้ป่วยเพิ่มขึ้น สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย ในจำนวนนี้เป็นการติดเชื้อในประเทศ สองร้อยเจ็ดสิบสาม รายนะครับ แล้วก็มาจากสถานที่กักกันที่รัฐจัดให้ หก รายครับ ทำให้วันนี้ครับเรามีผู้ป่วยสะสมที่เป็น COVID-19 ทั้งสิ้น เจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม ราย และเราก็มีผู้ป่วยที่เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีก สอง รายครับ ทำให้เรามีผู้ป่วยที่เสียชีวิตทั้งหมด หกสิบสาม ราย วันนี้ครับเรามี สองพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด รายอยู่โรงพยาบาลครับ มาดูครับ มาดูในกราฟก็จะเห็นว่าขณะนี้การแพร่ระบาดได้แพร่ระบาด เพิ่มขึ้นทุกวัน ถึงแม้จะลดจำนวนลงบ้างในบางวันนะครับ แต่ตัวเลขก็ยังสูงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นขณะนี้มีการแพร่ระบาดทุกคนครับ ช่วยกันนะครับ ป้องกันตัวเองและป้องกันคนอื่น ไม่ให้แพร่ระบาดด้วยนะครับ ติดตามกันต่อไปนะครับ ในจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบเก้า รายวันนี้นะครับ ที่มีการแพร่ระบาดในประเทศไทย มาจาก state quarantine หก รายนะครับ มาดูกันครับ ถ้า หก รายนี้เป็นอย่างไรนะครับ มาจากเยอรมนี หนึ่ง รายครับ เป็นชายเยอรมันอายุ ห้าสิบแปด ปีนะครับ ไม่มีอาการนะครับ มาจากสหราชอาณาจักรอังกฤษครับ สอง รายครับ เป็นชายอิตาลีอายุ สิบแปด ปีครับ มีอาการปวดกล้ามเนื้อนะครับ กับเป็นชายสโลเวเนียอายุ เจ็ดสิบห้า ปีครับ มีอาการไอเจ็บคอนะครับ มาจากฮ่องกงครับ หนึ่ง รายนะครับ เป็นชายจีนอายุ สิบหก ปีครับ ไม่มีอาการนะครับ มาจากสหรัฐประชาชนจีน หนึ่ง รายครับ เป็นชายอายุ สิบ ปี สัญชาติจีนนะครับ เป็นนักเรียนไม่มีอาการครับ มาจากสหรัฐอเมริกา หนึ่ง รายครับ เป็นชายไทยอายุ เจ็ดสิบห้า ปีนะครับ ไม่มีอาการครับนะครับ มาดูกันต่อครับว่า สำหรับ แรงงานต่างด้าวนะครับ พบ สิบหก รายนะครับ และการติดเชื้อในประเทศ ทั้งสิ้นจริงๆคือ สองร้อยห้าสิบเจ็ด รายนะครับ ทั้ง สองร้อยห้าสิบเจ็ด รายนี้เนี่ย เชื่อมโยงกับคลัสเตอร์สมุทรสาคร สาม รายครับ เชื่อมโยงกับคลัสเตอร์ระยอง สอง ราย เชื่อมโยงกับคลัสเตอร์ชลบุรีพัทยา หนึ่ง ราย ประวัติสถานบันเทิง สถานที่ชุมชน อาชีพเสี่ยง สิบหก รายครับ ระหว่างการสอบสวนโรคอีก สองร้อยสามสิบห้า รายนะครับ มาดูครับว่า ผู้ที่ เชื่อมโยงกับคลัสเตอร์สมุทรสาครนะครับ มีในกรุงเทพมหานคร สอง ราย นครศรีธรรมราช หนึ่ง รายนะครับ เชื่อมโยงกับคลัสเตอร์ระยองครับ กรุงเทพมหานคร หนึ่ง ราย ลำพูน หนึ่ง รายครับ เชื่อมโยงกับคลัสเตอร์พัทยาชลบุรีนะครับ สุรินทร์ หนึ่ง รายครับ นะครับ มาดูต่อครับ แล้วก็ติดเชื้อในประเทศที่อยู่ระหว่างรอการสอบสวนนะครับ ก็คือจากกรุงเทพมหานคร หก ราย สมุทรสาคร แปดสิบเก้า ราย ชลบุรี ห้าสิบเอ็ด ราย ระยอง สามสิบเจ็ด ราย จันทบุรี ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า รายครับ สมุทรปราการ สิบสาม ราย ตราด เจ็ด ราย ฉะเชิงเทรา หนึ่ง ราย สระแก้ว สอง รายครับ ส่วนใหญ่เป็นจังหวัด ใกล้สมุทรสาครและกรุงเทพมหานครนะครับ สมุทรสาครสังเกตวันนี้ครับ แปดสิบเก้า ราย แสดงว่ายังไม่จบนะครับ ส่วนระยอง จันทบุรี ชลบุรีก็พอๆกันนะครับ เพราะฉะนั้นขณะนี้เรามี สอง คลัสเตอร์ใหญ่ๆนะครับ มาดูกันต่อครับว่า วันนี้ครับ ทั้งโลกนะครับยังมีการแพร่ระบาดอย่างหนักนะครับคนทั้งโลกวันนี้ติดแล้วแปดสิบสามล้านกว่าคนนะครับตายไปแล้วหนึ่งล้านแปดแสนคนประเทศแน่นอนครับสหรัฐอเมริกาติดแล้วยี่สิบล้านคนเป็นมากที่สุดในโลกนะครับแล้วก็ตายมากที่สุดในโลกนะครับตายไปแล้ว สามแสนห้าหมื่นสี่พัน กว่าคนประเทศไทยครับติดแล้ว เจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม คนนะครับตายไปแล้วหกสิบสามคนอยู่อันดับที่หนึ่งร้อยสามสิบหกครับมาดูต่อนะครับ ประเทศในกลุ่มอาเซียนครับที่ยังมีการแพร่ระบาดมากก็คืออินโดนีเซียฟิลิปปินส์เมียนมาและมาเลเซียครับอินโดนีเซียแพร่ระบาดต่อเนื่องครับวันนี้สูงถึง แปดพันเจ็ดสิบสี่ รายต่อวันนะครับฟิลิปปินส์ครับขาลงแล้วครับวันนี้สูงถึง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด รายต่อหนึ่งวันวันนี้เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ ส่วนเมียนมาครับคงที่ครับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยในวันนี้แปดร้อยเก้าสิบ รายในหนึ่งวันครับส่วนมาเลเซียครับยังคงสูงขึ้นในระดับต่ำๆต่อเนื่องครับวันนี้ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า รายต่อหนึ่งวันครับส่วนลาวไม่มีการแพร่ระบาดกัมพูชามีการแพร่ระบาดสองรายครับเวียดนามมีเก้ารายครับประเทศไทยนะครับสองร้อยเจ็ดสิบเก้ารายเพราะฉะนั้นทุกคนช่วยกันนะครับการ์ดไม่ตกครับนะครับมาดูครับวันนี้ครับจำเป็นที่ทุกคนจะต้องการ์ดไม่ตกจริงๆนะครับแล้วก็ใช้ไทยชนะแพลตฟอร์มครับวันนี้ก็ไทยชนะแพลตฟอร์มใช้เพิ่มขึ้นอีกเป็นแสนคนครับทั้งหมดใช้แล้วห้าสิบสองล้านหนึ่งแสนกว่าคนนะครับกิจการร้านค้าก็เพิ่มขึ้นอีกเป็นจำนวนหกร้อยกว่าแห่งครับนะครับช่วยกันใช้ครับแล้วก็ถ้าเราพบ สิ่งที่ผิดปกตินะครับอย่าลืมครับเป็นหูเป็นตานะครับใช้สายด่วนแจ้งนะครับหนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งห้าเก้าเก้า หนึ่งหนึ่งสามแปดครับนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ครับภัยกำลังขยับใกล้เข้ามาแล้วนะครับแม้กระทั่งร้านอาหารสถานบันเทิงซึ่งเราไม่ทราบมาก่อนเลยว่ามีสิ่งเหล่านี้ซ่อนอยู่นะครับก็มีการแพร่ระบาดในกรุงเทพมหานครนะครับมาดูกันต่อครับว่าวันนี้ผู้เสียชีวิตสองรายนะครับมาจากกรุงเทพมหานครเป็นชายไทยอายุสี่สิบสี่ปีครับนะครับไปเที่ยวร้านอาหารกึ่งบาร์ในกรุงเทพมหานครครับแล้วก็ได้เสียชีวิตนะครับ แล้วก็อีกอีกรายหนึ่งนะครับก็เป็นชายไทยอายุเจ็ดสิบปีครับที่แม่สอดจังหวัดตากครับก็ได้ป่วยมานานแล้วขณะนี้ก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับมาดูกันต่อครับว่า วันนี้ปีใหม่นะครับทุกคนต้องช่วยกันนะครับเราอยู่ใน New Normal นะครับทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ช่วยกันการ์ดไม่ตกครับวันนี้ท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับท่านปฏิบัติหน้าที่รองอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับคืออธิบดีอธิบดีก็คือท่านนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ท่านปฏิบัติหน้าที่รองอธิบดีกรมควบคุมโรคก็คือนายแพทย์โสพล เอี่ยมสิริถาวรนะครับ แล้วก็มีท่านรองอธิบดีกรมการแพทย์ครับ คุณหมอ ณัฐพงษ์วงศ์วิวัฒน์ครับทั้งสามท่านได้มาอัปเดตครับเรื่องของ covid-19 ในประเทศไทยในวันนี้นะครับเริ่มจาก ท่านคุณหมอโอภาสนะครับท่านได้เรียนถึงภาพรวมนะครับว่าดูในดูในกราฟครับก็จะเห็นว่าเรามีการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นทุกวันนะครับโดยเริ่มจากวันที่สิบเจ็ดธันวาคมเริ่มพบจากจังหวัดสมุทรสาครนะครับจากนั้นก็เพิ่มลามมาจังหวัดอื่นๆนะครับมีจังหวัดนนทบุรีและต่อมาพบอีกคลัสเตอร์หนึ่งที่ใหญ่ก็คือระยองจันทบุรีชลบุรีครับแล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับทั้งหมดนี้จึงช่วยกันสะสมเพิ่มมากเรื่อยๆจนกระทั่งล่าสุดพบในกรุงเทพมหานครนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ครับอีกไม่นาน เราจะพบเพิ่มขึ้นอีกไม่ต้องตกใจนะครับแต่ว่าจากนั้นอีกไม่นานก็คงต้องหยุดเพราะพวกเราทุกคนต้องช่วยกันนะครับช่วยกันสกัดกั้นช่วยกัน ทำให้ COVID-19 สงบลงนะครับก็อยู่ที่พวกเราทุกคนครับมาดูต่อครับในแผนที่ประเทศไทยครับเราเริ่มการแพร่ไปจังหวัดต่างๆนะครับจากหกจังหวัดเป็นยี่สิบหกจังหวัดเป็นสามสิบเจ็ดจังหวัดนะครับก็จะเห็นว่า พื้นที่สีเหลืองคือพื้นที่ที่มีคนติดไม่เกินสิบรายต่อจังหวัดนะครับพื้นที่สีส้มนะครับก็ประมาณ สิบเอ็ดถึงห้าสิบ รายไม่เกินห้าสิบรายนะครับแล้วก็พื้นที่สีแดงก็ ห้าสิบรายขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นครับก็จะเห็นว่าพื้นที่สีเหลืองเป็นส่วนใหญ่นะครับแพร่ระบาดกระจายออกจากศูนย์กลางศูนย์กลางก็เริ่มจากสมุทรสาครก่อนครับต่อมาก็เพิ่มที่กรุงเทพมหานครต่อมาก็เพิ่มไปที่แถวระยองครับนะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่สีแดงครับพื้นที่ที่มีแพร่ระบาดมากคือจุดกำเนิดคือสีแดงนะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่เหล่านี้ก็กระจายไปในพื้นที่ต่างๆนะครับพื้นที่สีเหลืองควบคุมได้ไม่ยากนะครับ เพราะจำนวนคนไม่มากพื้นที่สีส้มก็ไม่ยากนักแต่พื้นที่สีแดงครับจำเป็นต้องหยุดยั้งการระบาดและช่วยกันนะครับขณะนี้มีการแพร่ระบาดทั้งหมดห้าสิบสามจังหวัดนะครับเพิ่มมาอีกสองจังหวัดนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจครับทุกคนช่วยกันการ์ดไม่ตกนะครับต่อมาคุณหมอ โสพลครับนะครับได้เรียนให้ทราบถึงอัปเดตเรื่องของการแพร่ระบาดในร้านอาหารสถานบันเทิงกรุงเทพมหานครนะครับกับที่บ่อนการพนันนะครับจังหวัดระยองก่อนนะครับมาดูกันต่อครับว่าการแพร่ระบาดในกรุงเทพมหานครนะครับจะอยู่ที่ร้านอาหารสถานบันเทิงครับขณะนี้มีคนเป็นติดเชื้อทั้งหมดสี่สิบเก้ารายนะครับแล้วก็พบได้จากร้านอาหารแถวย่านปิ่นเกล้าก่อนครับแล้วก็ลามระบาดไปในจังหวัดอื่นนะครับเช่นจังหวัดนครปฐมนะครับแล้วก็นนนนทบุรีด้วยนะครับแล้วก็ ทุกคนที่ไปในพื้นที่เหล่านี้พื้นที่เหล่านี้เป็นพื้นที่เสี่ยงนะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ปิด มีผู้ผู้คนหนาแน่นไม่สวมหน้ากากอนามัยนะครับ ช่วงเวลาแป๊บเดียวครับก็ลามไปที่อื่นๆด้วยนะครับลามไปสู่ครอบครัวนะครับก็ มาดูครับว่าทาง กรมควบคุมโรคครับก็ได้มีการตรวจนะครับตรวจเชื้อนะครับก็พบว่าผู้ที่มีความเสี่ยงสูงนะครับทั้งหมด มีความเสี่ยงสูงกับความเสี่ยงต่ำนะครับความเสี่ยงต่ำนี้ไม่พบเชื้อนะครับส่วนความเสี่ยงสูงก็พบเชื้อประมาณ หกถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งไม่มากนักครับแต่ขณะนี้ก็ได้ทราบตัวทั้งหมดแล้วนะครับแล้วก็ได้ ได้รักษาแล้วก็ป้องกันนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ทั้งหมดมีเพียงสี่สิบเก้ารายนะครับถ้าถ้าจับได้หมดทุกคนก็จะจบอยู่แค่นี้นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนช่วยกันนะครับพื้นที่ที่เสี่ยงอยู่ใน ใกล้บ้านเรานี่เองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องสวมหน้ากาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ทาง กรมควบคุมโรคครับก็ได้ ประกาศว่าผู้ที่ทำงานผับบาร์คาราโอเกะในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับในโซน กรุงธนเหนือก็เช่นแถวปิ่นเกล้านั่นแหละครับพื้นที่รอยต่อบางใหญ่นนทบุรีนะครับให้ไปรับการปรึกษาและตรวจ COVID-19 ได้ที่สถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองนะครับแล้วก็ใช้เบอร์โทรศัพท์ครับ ศูนย์ สอง ห้า สอง หนึ่ง หนึ่ง หก หก แปด นะครับหรือ ศูนย์ หก หนึ่ง หก สี่ สอง สี่ สี่ ศูนย์ หก ครับในเวลาราชการนะครับและขอให้เดินทางโดยรถส่วนตัวสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาครับนะครับเพราะฉะนั้นครับขณะนี้นะครับพื้นที่เสี่ยงมีอยู่เราก็อย่าไป ไปในพื้นที่เหล่านั้นนะครับแล้วเราต้องป้องกันตัวเองและป้องกันคนอื่นด้วยนะครับมาดูกันต่อครับว่า สำหรับเหตุการณ์ที่เป็นการบ่อนการพนันนะครับก็ พบที่ระยอง แรกพบที่ระยองครับด้วยมีคนติดกันจำนวนเจ็ดสิบห้าคนนะครับต่อมาก็ลามครับมาดูในในในชาร์จนี้นะครับที่มีจังหวัดตราดสระแก้วจันทบุรีครับก็ได้แซงจำนวนถึงบ่อนการพนันทั้งหลายนะครับเพราะว่าคนที่ไปในพื้นที่เหล่านี้เนี่ยมักจะไม่ไปหนึ่งครับมักจะไปในหลายหลายหลายบ่อนนะครับก็จะทำให้แพร่ระบาดไปในหลายหลายหลายบ่อนนะครับในจังหวัดจันทบุรีนะครับ ชลบุรีนะครับตราดระยองนะครับสิ่งเหล่านี้แหละครับทำให้แพร่ระบาดแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วเพราะว่าพื้นที่เหล่านี้เป็นพื้นที่ปิดครับนะครับแล้วก็จากนั้นไม่พอครับ ไปบ่อนแล้วไปทานอาหารก็ระบาดต่อไปยังร้านอาหารต่อนะครับแล้วก็เมื่อกลับบ้านก็ระบาดไปครอบครัวอีกอีกนะครับเพราะฉะนั้นครับ ก็มีประกาศครับว่าถ้าใครที่เคยไปบ่อนที่ระยองชลบุรีจันทบุรีและตราดนะครับตั้งแต่หนึ่งธันวาคมให้สังเกตอาการตนเองที่บ้านสิบสี่วันถ้าไม่มีจบแต่ถ้ามีมีอาการไอไข้เจ็บคอน้ำมูกจมูกไม่ได้กลิ่นไม่ได้รับรสนะครับให้สวมหน้ากากอนามัยใช้รถส่วนตัวไปตรวจรักษาที่สถานพยาบาลใกล้บ้านครับหรือสายด่วนหนึ่งสี่สองสองครับนะครับอันนี้ ทุกคนต้องช่วยกันนะครับ ทางฝ่าย รองอธิบดีกรมการแพทย์ครับก็ได้เรียนว่าจำนวนเตียงที่การรักษาขณะนี้มีไว้เพียงพอนะครับเพราะว่าขณะนี้จะเห็นว่าจำนวนผู้ป่วยมีมากนะครับต่อวันแล้วก็อีกไม่นานก็จะพบว่าผู้ป่วยเหล่านี้เข้าไปอยู่โรงพยาบาลแล้วก็จะมีอาการหนักบ้างเบาบ้างนะครับผู้ป่วยที่มีอาการหนักก็จะได้รับการรักษาได้เพราะว่าเตียงยังมีพอนะครับท่านก็บอกว่าเที่ยวนี้ครับมีผู้ป่วยหนักและเสียชีวิตไปแล้วสามรายนะครับที่ระยองหนึ่งรายกรุงเทพหนึ่งรายตากหนึ่งรายนะครับแล้วก็ยังมีผู้ป่วยอาการหนักนอนอยู่โรงพยาบาลอีกสิบเอ็ดรายนะครับอย่างที่เรียนให้ทราบครับผู้ป่วยอาการรุนแรง ปานกลางแล้วก็หนักจะเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ไม่ต้องตกใจครับ นะครับส่วน พบว่าความรุนแรงของจังหวัดในภาคตะวันออกจะมากกว่าสมุทรสาครครับเพราะฉะนั้นครับทุกคนช่วยกันนะครับการ์ดไม่ตกครับเพราะฉะนั้นสรุปได้ดังต่อไปนี้เลยนะครับว่า ตั้งแต่ที่มีการระบาดมาเนี่ยระบาดมาทิศทางจากแรงงานต่างด้าวก่อนนะครับมาสู่ตลาดกลางกุ้งสมุทรสาคร เมื่อจากสมุทรสาคร สงบลงนะครับก็มาสู่บ่อนการพนันนะครับก็ระบาดต่อมาสถานบันเทิงมาร้านอาหารแล้วมาสู่ครอบครัวครับเพราะฉะนั้นขณะนี้จะเห็นว่าระบาดไปทั่วนะครับทุกคนต้องช่วยกันครับต่อไปนี้นะครับสวมหน้ากากอนามัยให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และไม่ควรไปในพื้นที่เสี่ยงครับนะครับแล้วก็ถ้ามีอาการอย่างที่เรียนให้ทราบแล้วนะครับพบแพทย์ครับนะครับเพราะฉะนั้นครับขณะนี้การสวมหน้ากากอนามัยสำคัญมากครับเพราะจะป้องกันให้ถ้าได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคนที่เป็นก็ไม่แพร่ระบาดคนที่ไม่เป็นก็ได้ไม่ติดต่อเพราะฉะนั้นช่วยกันทำต่อไปครับสวมหน้ากากอนามัยให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เว้นระยะห่างอย่าไปในพื้นที่ที่มีคนหนาแน่นและใช้แอปไทยชนะหรือหมอชนะครับติดตามกันต่อไปครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลหม่อมอาจารย์พวกเราครับเป็นลูกศิษย์ทูลหม่อมอาจารย์พร้อมใจกันทำงานตามรอยพระบาทเพื่อส่วนรวมครับติดตามผลงานพวกเราได้นะครับจาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ